กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมเนี่ยเกมใหม่ล่าสุดมาแล้วภาพน่ารักมากน่าเล่นมากนะครับผม store ไทยด้วยเนี่ยก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพมีทุกเกมถ้าเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะ Facebook ไลน์แอดตามนี้เลยนะสอบถามได้ว่ารับเติมเกมอะไรบ้างก็ที่เล่นท่านที่ท่านเล่นอยู่นะก็ปรึกษาแอดมินได้เลยนะจะเติมเกมไหนก็พรุ่งนี้นะวันแห่งชาติ Seven Knights นะอัปเดตใหญ่ก็รับเติมทุกแพ็คเลยเช่นกันนะเพียงแค่ใช้ ไอ ดี Pass ในการเติมไม่ต้องออกเกมนะแล้วก็ถังซานนะฮะเดี๋ยวรอโปรโมชั่นร้านเราด้วยนะถังซานนะก็รับเติมเช่นกันนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะโอ้วันนี้ไอ้นี้โดนใจนะคือคิดถึงเกมเพย์วันนะครับแล้วตัวละครมันน่ารักน่าเล่นมากนะฮะ ดือดือดือรอสักครู่ nickname โอ้โหง่ายๆเลยเอ้ากดผิดป่ะเนี่ยนี่ฮะภาพแบบน่ารักแบบนี้เลยนะคล้าย Seven Knights เลยนะแต่มาในร่าง เอส ดี นะครับอย่างเงี้ยพี่ชอบเนี่ยก็โอเคอยู่นะเห็นไหมมันได้ feel อะนะครับผมคือภาพมันจะเป็นแบบ Play วัน นะครับประมาณกึ่ง Play ทู ด้วยนะครับแต่ว่ามันได้ feel ในรูปแบบของการจัดทีมต่อสู้นะฮะเห็นไหมใช้ skill ไม่ยากถ้าไม่ตายไปเลยผมโป๊ะเฮ้ยมันใช้ auto เหรอเนี่ยนี่ลิโป้เลยนะไม่ต้องพูดถึงเลยฮะมีหงอน <laughs> หงอนสองหงอนเนี่ยลิโป้ชัดๆเลยเนี่ยเดี๋ยวมันยังเป็นเนื้อเรื่องอยู่นะเนี่ยสมัยก่อนภาพแบบนี้ก็ feel จัดแล้วนะฮะโบ๊ะเข้าไปลูกอ้าวเดินเข้าไปเฉยๆศัตรูก็ไม่ได้ทำอะไรด้วย นี่ฮะเจอโกเลมก็จะไปรออะไรฮะกระตืบมันนะมัน auto เองนี่หว่าท่านมันเป็นมันสอนอยู่นะมัน auto เองแหมน่าเล่นนะคลาสสิกนะฮะเขาเรียกว่าคลาสสิกนะฮะแหมดูดิมังกรเห็นไหมถึงมันจะเป็นเกมแบบอุ้ยเหมือน Play วัน Play ทู นะแต่ว่าองค์ประกอบรวมมันสนุกดีนะอ้าวเฮ้ย <laughs> กดอะไรวะเนี่ย เนี่ยก็ลองมาเล่นดูได้ ผมว่างานดีเลยนะ ขนาดพิกเซลยังเล่นกันเลยนะใช่ไหม ผมว่าอันนี้คลาสสิกดีนะ คิดถึง เพย์ วัน เครื่องแรก เพย์ ทู เครื่องแรกแม่ซื้อให้ เพย์ ทรี เพย์ โฟร์ เพย์ ห้า ซื้อเองครับ เอ้ย เพย์ โฟร์ นี่ว่าซื้อเอง เพย์ ห้า ไม่ได้ซื้อนะ ก็ต้องขอบคุณคุณแม่ด้วย สนับสนุน <laughs> ตั้งแต่สมัยเกมตลับนะ ซุปเปอร์ฟามิคอมหัวโปซุปเปอร์ตลับ Neo Geo กล่องดำ Dreamcast โอ้โห อะไรอีกอะ หัวโป สามสิบสอง เอ็ม โอ้เยอะมาก มีมีทุกอันน่ะ อืม ไม่มีใครแล้วรักเราเท่าแม่เรานะ สุดๆแล้วเนาะ โอ้ไม่ใช่ สมัยก่อนผมก็ไม่ค่อยได้สนใจนะแต่ว่าผม เล่นเกมมายาวนานเนาะ ตั้งแต่สมัยแต่ละเครื่องนะใครไม่รู้จัก Dreamcast นี่เชยมากนะ นะครับผม อือ อือ เนี่ยภาพมัน ช่างคลาสสิกแล้วมัน สมัยก่อนถ้ามีอย่างเงี้ยออนไลน์นะแบบเล่นกันขี้แตกเลยนะ เฮ้ยทำไมมันกดไม่ได้วะ skill อ๋อมันยังล็อกอันนี้อยู่เหรอ เนี่ยผมว่าได้ได้ feel นะนะ มันเป็นเหมือนเพย์ทูแต่ตัวละครมันเนียนนะ เขาจงใจทำแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่า งานดีสโตร์ไทยนะ สายขี้เบื่อจัดก่อนได้เลยนะ อ่ะสามดาวแล้ว วันนี้มีเกมเปิดใหม่ด้วยนะคนไทยทำนะ รอว่าจะเปิดตอนไหน iOS โหลดได้แล้วแต่ Android นี่เงียบกริบเลย นี่อันนี้ตัวหลักของเราใส่อาวุธได้แล้วนะ อ๋อนี่ให้อัพเนี่ย ฮะแค่นี้เหรอ มันจะรอดหรือวะเนี่ย อ้าว ไปก่อนฮะทำตามแนะนำเลยนะนี่ คิดถึงนะ feel แบบนี้ feel ภาพแบบนี้ผมแบบเอาเรื่องเลย เนี่ยมันไม่ได้แย่นะ สมัยก่อนถ้าเป็นเพย์วันภาพแบบนี้นะแล้วก็มีออนไลน์นะ เล่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลย สมัยก่อนจะเป็นพวกเออ เล่นคนเดียวเนาะอะไรเงี้ยผ่านด่านเรื่อยๆ ซื้อแผ่นมาก็นั่งเล่นไป โอ้คิดถึงเลยอันนี้ ทำไมมันใช้ skill ไม่ค่อยจะจะได้วะ อ๋อมันต้องลาก ไอ้ผมก็ยังว่าอยู่เนี่ยมีลูกเล่นด้วยเว้ย เออผมก็ยังว่าทำไมมัน <laughs> ความโง่กูมาอีกแล้ว เอ้ยอย่าว่ากันนะ ไม่ค่อยได้กินปลาฉลาดน้อยไปหน่อยนะ อ่า skill มาแล้ว ใส่เข้าไป อ๋อนี่มัน skill ตามตารางนะ โอเคนะ อะไรวะเนี่ย โห จะจะ up skill ก็ต้องมีแบบนี้เลยเหรออ้าเอาลงมาโอเคนะฮะ status อ่าบวก status ได้ด้วยนะ ทำไมมันให้ ไอ เอ็น ที ปะเนี่ยไอ้นี่มันน่าจะตะปอนเอ่อ เอส ที อาร์ นะ เป็นดาบเนาะ เออมันให้เรา up เหมือนสายเวทเลยฮะ ไม่เป็นไรครับเล่นไปก่อน สายขี้เบื่อก็ห้ามพลาดฝากกดไลค์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันด้วย อ่าดูนะ กดแช่ปุ๊บดึงขาเอาเฮ้ยไม่ได้วะ เฮ้ยไม่ได้วะท่าน เนี่ยอ๋อนี่ไง อ๋อติ๊กแล้วก็วาง ก็นี่ไงมันเสกนักฆ่ามานะนี่ไง ไม่ได้ลากนะอ่ากดแล้วก็วาง อ๋อ ต้องกดจังหวะพระเอกไปนะครับดาบดาบวิ่งไปข้างหน้า อันนี้ก็จะเสกตัวละคร ออกมาช่วยสู้เนาะ แทงตายก่อนเลยอะ <laughs> ก็คิดถึงแนว เพ ทู ก็ไม่ควรพลาดนะ ลองเล่นดูช่องผมก็มีแต่เกมขอบคุณทุกทุกคนที่กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณอย่างมากที่อยู่กันอย่างยาวนาน เล่นเกมให้ตายไปข้างหนึ่งนะใครไม่มีเวลาเล่นก็ทำงานไปก่อน ส่วนผมก็ สบายๆแล้วชีวิตผมไม่มีอะไรนะมีแต่เกมอย่างเดียวแล้ว ช่วยไม่ได้ <laughs> บางคนโอ้โหอยากจะอยู่บ้านเล่นเกมทั้งวันนะ ช่วยไม่ได้นะ ตัวใครตัวมัน ผม อันนี้เอาตัวละครลง ผมผ่านมาเยอะแล้วนะชีวิตที่เหลืออยู่ก็เล่นแต่เกมอย่างเดียวผมเหนื่อยมาเยอะแล้ว จริงผมทำงานเยอะนะ สมัยก่อนผมไปนู่นไปนี่หมดนะ เจอทุกรูปแบบอะวงการกลางคืนด้วยนะ ตอนนี้ก็ ถึงเวลาสบายของผมแล้ว เนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยเข้าเลยเปี้ยงเนี่ย อันนี้ด้วย เอ้ยอันนี้ อ้าว เจ เจฮิวอ๋อต้องต้องเลือดต่ำถึงจะฮิวเนาะ ก็เนาะประมาณนี้ไอ้ดาบนี่ก็วิ่งไปตรง ตรงศัตรูเยอะๆนะครับตัวฮิวมาใหม่นี่ก็ รอให้เลือดเพื่อนลดก่อนถึงจะฮิวได้เนี่ยแล้วก็ เอ่อไอ้เจเวทก็เสกตัวละครออกมาได้เนาะประมาณนี้ ก็น่าเล่นนะครับ ลองดูนะใครเผื่อใครชอบเนาะ ไม่ชอบก็ ไม่ต้องต่อว่าคอมเมนต์อะไรรุนแรงนะครับ อย่าแพร่มเยอะก็รอเกมใหม่ไปแค่นั้นเอง <laughs> บางคนนี่ก็คอมเมนต์ เหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ผมแม่งอ่านแล้วผมก็ตกใจนะ คนดีๆก็มีนะคนแปลกๆก็เยอะ ช่วงนี้ก็ไอ้แม็กสามสามก็เลิกระบาดแล้วก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะ นี่อันนี้ก็ตั้งค่าอันนี้ adventure อวตาร ตีบวกนู่นนู่นนี่อะไรเงี้ยลองเล่นดูนะ เนี่ย เอออะไรของมันวะเนี่ย ก็ลองเล่นดูประมาณนี้นะสโตร์ไทยงานดีก็ คนเราต้องลองทุกเกมนะฮะอันไหนไม่ชอบลบทิ้งประมาณนั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีฮะ